สวัสดีครับน้องไอชิวันนี้น้องไอชิมาทำอะไรครับ
ถักเปียครับ
โอ้โหถักเปียเป็นตอนนี้กี่ขวบแล้วคะถักเปียได้
สี่ขวบ
โอ้โหสี่ขวบกับอีกกี่เดือนนะคะ
ไม่รู้
ติ๊กตักติ๊กตักเอาไม่เป็นไรค่ะโอเคเราเริ่มถักเปียกันเลยเนาะ โอ้โหตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับวิธีการถักนี่ทำไงครับบอกท่านผู้ชมหน่อยเราต้องทำไงถึง
แบ่งสามเปีย
อะไรนะคะ
แบ่งสามเปีย
อ๋อแบ่งสามเปียแล้วก็ทำยังไงคะอย่างนี้เลยเหรอ วันนี้ถักยากนะเนี่ยคะ โอ้โหอ๋อมันจะเป็นเปียอย่างนี้เหรอคะ โอ้โห โอ้โห เป็นเปียอย่างนี้เลยเหรอคะ สวยเลยไหมคะ
ต้องหัวครับสิ
อ๋อสวยเลยไหมครับ
สวยเลยค่ะ
โอ้โห โอ้โหถักยาวอย่างนี้เลยเหรอคะ ถักยาวอย่างนี้เลยเหรอคุณ
ใช่
โอ้โหแล้วเสร็จแล้วพอเราเราถักเสร็จแล้วเราก็ทำไงต่อคะ อ๋ออันนี้โอ้โหนี่ของคุณหมดเลยเหรอคะเนี่ย อันนี้ชั้นของของของคุณของคุณหมดเลยเหรอ โอ้เป็นโควิดปะคะเนี่ยไอขนาดนี้ โอ้โห นี่ชั้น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 ทำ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 ของคุณหมดเลยเหรอ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะเนี่ย แล้วนี่ใครคะเนี่ย มีแต่หัวค่ะไหนดูขอดูนะโอ้โหชื่ออะไรคะตัวนี้
นางแดง
โอ้โหนางแดง
นางแดงลำ
โอ้โหนางแดงดำเนี่ย
นางแดงลำ
อ๋อนางแดงลำหัวล้านแล้วนะครับนางแดงลำ
กล่องข้าวในรถเหรอ
รู้สึกว่า มีคนเข้ามาที่บ้านเราแล้วกลัวด้วยนะตัวเนี้ย นางแดงลำเนี่ย
โอเคอะ
โจเกะกลัว
กล่องจานอยู่ในนี้เหรอ
สัมภาษณ์ด้วยสัมภาษณ์ด้วย
กว่าจะทำเป็นนานไหมคะ
นาง
มุมต่ำมุมต่ำเออ คุยกับนางแดงด้วยเดี๋ยวนางแดงเหงา
หายใจทางปากด้วยนะ
โหวันนี้จะถักกี่เปียคะ
หมดหัวเลยค่ะ
โอ้หมดหัวเดี๋ยวเรามาดูผลงานนี่เรามาดูผลงานโอ้โหนี่สวยงามเลยนะคะ โอ้โห สี่ขวบจริงหรือเปล่าคะเนี่ย โอ้โหถักได้อย่างนี้เลยเหรอคะสี่ขวบ เปิดร้านเลยไหมคะอนาคต
ไม่ได้ค่ะ
เปิดร้านทำผมไหมคะได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้โห นางแดงหัวล้านเลยค่ะ ฮะ
ถักยังไม่ค่อยได้
เรามาตามชมกันต่อนะตอนนี้ได้กี่ช่อแล้วเปีย
สอง
ไหนคะดูหน่อยโอ้อ๋อแล้วเราก็พันขึ้นมาข้างบนนี้เหรอคะ โอ้สวยงามมากเลยค่ะ อ๋อเราก็พันขึ้นมาบนตรงนี้อ๋อมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้โอ้โห
เดี๋ยวเราก็จะ
แล้วจะพันอีกกี่ช่อคะเนี่ย
แล้วเราก็จะ
ไอ้ผมแดงตอนตอนตอนคืนหัวมันลอยได้ไหมคะเนี่ย
ลอยได้
อ๋อลอยได้ด้วยมันก็เป็นเพื่อนเราเนอะลอยไปทั่วบ้านเลยใช่ไหมไหนขอดูหน้าผมแดงอีกที เนี่ยนะ โอ้โห ตามันก็บอดอย่างเงี้ยนะมันจะมองเห็นเหรอตอนลอยอะ เอานี่ไปปิดตามันนะโอ้โหไอ้ผมแดงเนี่ย หน้าคล้ายๆกันเหมือนกันนะชีกับผมแดงอะ ตอนนี้น้องก็รวบผมนะครับขึ้นมาเป็นไหนลองสาธิตให้ดูสิคะ รวบยังไงทำไมถึงเป็นอย่างนั้นได้
มัด รวบแล้วก็
อ๋อจากหลังจากที่เราได้เปียแล้วใช่ไหมเราก็มารวบชนกันอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อลักษณะคาดหัวก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นที่คาดหัวไปเลย เคยไปทำให้กับเพื่อนไหมคะ ลองลองไปทำกับเพื่อนได้ไหมคะ ทำไมอะคะ
เพราะครูต้องทำให้
อ้าวแล้วก็ไม่ขอครูทำเหรอคะ
ครูไม่ให้ทำ
ลองดูดิลองสัก
ไม่เดี๋ยวเพื่อนเจ็บ
เพื่อนไม่เจ็บหรอกเพื่อนอาจจะชอบก็ได้นะ
ไม่เดี๋ยว
อันนี้เรามัดเพื่ออะไรคะ
ก็ต้องมัดบนหัวใจได้ดูว่ามันจะสวยไหม
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายต่อนะตอนนี้เรากำลังทำอีกช่อใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวเรามาตามชมกันนะครับ ตอนนี้น้องก็ทำเสร็จแล้วนะครับไหนมาดูไหนอธิบายหน่อยครับว่าทรงผมตรงนี้เขาเรียกทรงอะไร
ตรงวัดเจริญ
ทรงพระเจริญนะครับตรงนี้ทรง <laughs> ตรงนี้คือทรงพระเจริญนะครับ โอเค อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับ อ่ะ ไหนมาอธิบายทรงพระเจริญหน่อยว่าตรงนี้ประกอบไปด้วยอะไรยังไง
โอ้ย
ยังไง
ประกอบไปด้วย
อธิบายเลยมั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อย
มันอันนี้ก็มัดอีกทีรวบอีกทีมีสองมีสองหัวเลย
อ๋อแล้วไงต่อครับ
แล้วมันรวบต่อ
อ๋อ
ส่วนสองอันนี้ก็ไม่มัดรวบดิเดี๋ยวมัดรวบอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ ก็ประมาณนี้นะวันนี้สำหรับวันนี้กับการสาธิต ทำให้ดูว่าเออโอ้โหทำให้ดูว่าเนี่ย นางหน้าแดงเนี่ย โดนมัดหัวแล้วเป็นยังไงนี่เพราะหัวคนนะนี่มีหน้าครูเขาบอกว่าไม่ให้ไปมัดหัวเพื่อน ขนาดผมไม่หน้าแดงนะยังหัวล้านขนาดนี้เลย ถ้าหัวเพื่อนนะคงหลุดไปแล้วแหละ วันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะ กับนางหน้าแดง เพื่อเพื่อนน้องไอชิเพราะตอนคืนจะต้องออกมาหลอกหลอนชาวบ้าน แล้วก็เป็น
ตัวนี้มันจะชอบออกไป
เพื่อนน้องไอชิ
หลอกบ้านอื่น
อืมโอเค
มันมันน่า
ใครเข้ามาก็ระวังหน่อยนะครับตัวนี้อาจจะดูน่ากลัวหน่อย
น่ากลัว ไปหลอกเทมเลย
เออหลอกใครนะ
หลอกเทม
อ้าวหลอกเทม หลอกเทมอีกต่างหาก
หลอกพีมด้วย
เอออ่าโอเคลาไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย